สวัสดีครับผม พบกันคือเก่าพี่น้องมื้อนี้กับลูกอิสานริมฝั่งโขง มีเมนูมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ครับ นี่ ได้หอยแครงมาครับ เฮาสิมาตำหอยแครงพี่น้อง ตำหอยแครงใส่ข้าวโพดครับ เอา แนวใส่มันมีหยังแหน่บัดนี้พี่น้องเอ้ย มันสิมีพริกเนาะ พริก กระเทียมไทยครับ บักเขือเทศ และก็บักนาว เครื่องปรุงบ่มีหยังหลายพี่น้อง น้ำปลาร้าพี่น้อง น้ำปลาร้า น้ำมะขามเปียก แล้วก็น้ำตาล ผมสิใส่น้ำตาลมะพร้าวเด้อมื้อนี้เด้อ เอาพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่าง มาลุยกันเลยครับ ขั้นตอนแรกมาตำบักพริกก่อนครับ
จัดจานไปเลยพี่น้องมื้อนี้ครับ พริกหลายๆ ตำพริกกระเทียม นี่เด้อพี่น้อง กระเทียม ใส่ลงไปเลย
บักเขือเทศครับ ปาดลงไปเลยครับ ต่อมาบักนาวพี่น้อง น้ำตาลมะพร้าวครับ ผงชูรสพี่น้อง พอ ต่อมาสิใส่น้ำมะขามเปียกครับ นี่พี่น้อง น้ำมะขามเปียก นี่ครับ แล้วก็น้ำปลาร้าพี่น้อง นี่ ตำเครื่องให้มันเข้ากันก่อนครับ ใส่เครื่องให้มันเข้ากันเลย ละลายน้ำตาลมะพร้าวไปพร้อม เสร็จเรียบร้อยครับ ต่อมาเอาหอยแครงลงครับ หอยแครงลงเลยพี่น้อง นี่ครับ
หอยแครงเน้นๆเลย เน้นๆเลยพี่น้อง
แล้วก็ข้าวโพดครับ
เอาลงไปเลย
เฮาสิบ่ตำเด้อพี่น้อง เฮาสิคนเอา เสร็จเรียบร้อยครับผม พร้อมเสิร์ฟแล้วครับทีนี้ จั่งใดก็ขออนุญาตเทเลยเด้อพี่น้องเด้อ มันหลาย เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง สำหรับเมนูตำหอยแครงใส่ข้าวโพดมื้อนี้ครับผม ครับ กะหากผู้ใดมักคลิปนี้กะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ